ก็อยากหื้อคนไทยป๊นตุ๊กข์ทุกคน ป๊นหนี้ทุกคน ป๊นปัญหาเรื่องยาเสพติดทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไว้ ก็มีเวลาจ้วยลูกสาวแหม 2 ปี๋ป๋ายนะครับ ก็บ่ต้องห่วงเน่อ บางคนหากว่ารัฐบาลผิดหัวกั๋น ก็เดี๋ยวจะยุบสภาแล้ว บ่ต้องห่วง ลิ้นกับฟันมันธรรมดา กัดกั๋นพ่องเป๋นหยังหรอก ม่วนดี แต่ว่าก็อย่างใดก็อยู่ครบ อยู่ครบ รัฐบาลครบ เสถียรภาพอย่างอี้ไปยุบสภามันหยัง ต้องยุบนะครับ ใผจะออกมาเห่าหอนก็ป่อยเต๊อะ ตั้งเขา เฮาก็ทำงานอย่างเดียว เพราะตุ๊กข์ของประชาชนนักกว่า เปลี่ยนรัฐบาลบ่อยๆ บ่มีทิศทางแน่นอน ประชาชนลำบาก เพราะฉะนั้นได้ยินเสียงนกเสียงกาเขาว่าหั้นพ่องว่านี่พ่อง ปี้น้องก็หูทวนลมไปเหรอ บ่ต้องไปสนใจ๋ สนใจ๋อย่างเดียวว่า รัฐบาลจะแก้ปัญหาทางไหน และจะทำหื้อท่านพ้นทุกข์อย่างใดนะครับ ต่อไปเนี่ย ต๋อนนี้เขาก่ำลังทำก๋านบ้านอย่างนึ่ง เปิ้นฮ้องว่า อะหยังวะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า negative income tax คือกำลังจะปรับโครงสร้างภาษี หื้อทุกคน คนไทยทุกคนเนี่ย ถึงแม้ว่าบ่มีรายได้ปอ บ่เสียภาษี ก็ต้องกรอกใบเสียภาษี แต่กรอกตางออนไลน์ง่ายๆ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าคนรายได้ต่ำ รัฐบาลก็จะเอาภาษีของคนตี้มีสตางค์ตี้เก็บมาเนี่ย มาจ้วยเหลือคนตี้ลำบากพ่อง อันนี้คือเปิ้นฮ้องว่า negative income tax คือบ่มีรายได้ บ่มีรายได้ต้องเสียภาษี แต่มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแทนนะครับ อันนี้ก็บางคนบอกว่า โอ้ โทรศัพท์ตี้บ้านเป๋นโทรศัพท์บ่ใจ้สมาร์ทโฟนอะ ต่อไปต้องเปลี่ยนหมดละ 3G จะเลิก แล้วก็จะเปลี่ยนเป๋นสมาร์ทโฟนหมด ซึ่งมีประมาณ 900,000 กว่าเครื่องในประเทศไทย ก็ทาง กสทช. คงจะเปลี่ยนหื้อนะครับ ก็จะได้ทุกคนจะได้ใจ๊เครื่อง ใจ๊แอปในโทรศัพท์ได้ เหมือนเล่นเฟซบุ๊กจ้าง เล่นไอจีจ้าง เดี๋ยวนี้อย่างเดียวกั๋นหมด ติ๊กต็อกอย่างเงี้ย เหมือนกั๋นง่ายๆ อย่างนี้เลยครับ เนี่ย มีคนโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่าให้ฟังว่าเดือดร้อนตุ๊กกันขนาด ผมนี่นะ กำลังบอกกับ ทางพม่า กับทาง เขมร คอลเซ็นเตอร์เวลาเนี้ยมันอยู่ที่เขมร อยู่ตึก25 ชั้น สองหลังอยู่ที่แถวปอยเป็ดเนี่ย หูหมดละ แล้วก็มีบ่อนฝั่งไทยไอ้คนไทย เป็นที่ เก็บหมู่บัญชีม้า ผมแจ้งไปเขมรละ ช่วยจัดการให้กำ ถ้าจัดการไม่ได้ผมขออนุญาตส่งคนผมไปจัดการเอง แล้วก็พม่าเหมือนกัน ผมอู้กับ หมู่กะเหรี่ยง เคนยู แล้วก็ บอกไปที่ทางรัฐบาลพม่าละ ว่าช่วยจัดการกำที่มันอยู่กังเมียวดีเนี่ย ถ้า บ่มีกำลังเดียวผมจะส่งกำลังไปจัดการให้ ขออนุญาตหน่อย บอกจัดการละ ก็ ภายในปีหน้า คอลเซ็นเตอร์ เอาให้เกลี้ยงเลย เศรษฐกิจใต้ดิน จะเอาขึ้นมาบนดินคือถูกต้อง เศรษฐกิจใต้ดินเนี่ย มันใหญ่ขนาด สตังค์นักขนาดภาษีไปเสียสักบาท และเป็นช่องทางคือข้าราชการ มีปัญหากัน เพราะนั้นก็เลยจะเอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นบนดิน แล้วก็ คอลเซ็นเตอร์จะได้เรียบหมดจัดการหมด นะครับ ปีหน้าม่วนแน่นอน